สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสัตหีบที่ชลบุรีครับ ที่วัดสัตหีบเนี่ยก็จะมี หลาย ๆ ท่านที่มานะครับ โดยเฉพาะท่านที่ชอบปลัดขิกของหลวงปู่อีครับ หลวงปู่อีถือเป็น ครูบาอาจารย์ที่ด้าน ที่เก่งในเรื่องสายเวทแล้วก็ปลัดขิกอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้ว แต่ก็ ยังมีคนที่มาที่วัดนี้อยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แต่ก็ยังมีคนมาไม่ขาดสายครับ นี่ ด้านนี้ก็คือด้านหน้าของวิหารหลวงปู่อีครับ ซึ่งเข้าไปด้านในนี่ก็จะมีรูปองค์จำลองของหลวงปู่อีอยู่ด้านในนะครับผม แต่ว่าเราให้ดูว่าด้านรอบเนี่ยครับก็จะมีลานจอดรถอย่างไงครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นร้านค้ารถเข็นอย่างไงนะครับผม ที่เราเห็นนะครับ รถค่อนข้างข้างในเนี่ยก็ค่อนข้าง จอดรถได้หลายคันครับ ขณะที่ตรงนี้ก็เป็นศูนย์อนุรักษ์นวดแผนไทยครับของหลวงปู่อี ซึ่งถ้าใครที่อยากจะนวดเนี่ยก็มานวดที่นี่ได้ครับ ราคาปกติก็ประมาณ 100-200 ครับผมใช้เวลานวดประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงครับผม ซึ่งการนวดที่เนี่ยก็จะมีคุณป้าหลาย ๆ ท่านที่นวดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้ขึ้นไปดูก็ยังคิวยังเต็มนะครับ ขณะที่ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปเซเว่นนะครับ ก็จะมีตรงเซเว่นอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้คือด้านหน้าของวัดหลวงปู่อีสัตหีบนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่หลาย ๆ คนนิยมมา อย่างผมเนี่ยเมื่อกี้ได้ลองเข้าไปสำรวจดูแล้วก็ได้ปลัดขิกมาตัวหนึ่งครับ ก็ประมาณ199 บาทครับ หลวงพ่อก็จะบรรจุให้อย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้คือราคา 199 บาทจะมีลงยันนะครับผม ตรงนี้คือด้านในที่จุดธูปเทียนครับผม ซึ่ง องค์จำลองของหลวงปู่อีก็จะอยู่ด้านในด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อธูปซื้อเทียนแล้วก็ จะมีให้ ซื้อหมากนะครับ เพื่อจะไปถวายด้านในนะครับผม อันนี้นะครับ นี่คือด้านหน้าภายในของวิหารหลวงปู่อีครับ ก็จะมีเวลาเปิด 7 โมงปิด 16.30 น.ครับ ด้านในนะครับก็จะมี ตัวองค์ของหลวงปู่อีจำลองอยู่ด้านในนะครับผม นี่ก็จะมีตู้ทำบุญแล้วก็ปลัดขิกที่ หลายๆคนนะครับ ที่เป็นถือว่าเป็น เมตตาด้านค้าขายเนี่ยนะครับ
เกิดวันอะไรเอาไปใส่วันศุกร์ เอาไปใส่วันศุกร์พระยืนอ่ะปางยืนอ่ะ ของหนูนี่แล้วไหว้พระเลย
อันนี้ก็จะเป็นปลัดขิกที่วัดสัตหีบของหลวงปู่อีนะครับที่ได้รับความนิยมที่หลายคนมาเข้ากันเยอะๆก็คือ ไม้คูณในราคา199 บาทครับผมในส่วนของไม้อื่นก็จะมี ไม้ตาล199 บาทไม้คูณ299 บาทแล้วก็ไม้ตาลอีก399 บาทครับแล้วก็ไม้คูณ399 บาทนะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถมาเช่าได้ที่วัดครับส่วนอื่นก็จะมีเหรียญรุ่นต่างๆเนี่ยนะครับผม นะครับ รุ่นพี่เหรียญรุ่นไหนที่เขานิยมมาเช่ากันครับหลวงพี่
รุ่นเนี่ย
รุ่น99 บาทเนี่ยนะครับ
ใช่
อ๋อ
พี่มาแล้วนะ
อะไรครับ จะเป็นบล็อกอะไรนะหลวงพี่บอกเมื่อกี้บล็อกอะไร99 บาทนี้จะมีบล็อกอะไรนะหลวงพี่
คือ อันนี้คือบล็อกของสี่แกะบล็อกของ473บล็อกแรก
อ่า อ่า
อ่า ส่วนไอเหรียญทั้งหมดเนี่ยคือเป็นบล็อก83
อ๋อถ้าบล็อกแรกนี่149ใช่ไหมครับหลวงพี่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นบล็อกแกะบล็อก2483แต่ว่าบล็อกนี้จะกับบล็อกนี้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนหลวงปู่อี๋ท่านปลุกเสกทำขึ้นเพื่อหาปัจจัยสร้างโรงเรียนให้เด็กเรียน
อ๋อครับหลวงพี่
ส่วนแบบเหรียญนี้เขาเรียกเหรียญใบสาเก
อืม อืม
เป็นเหรียญที่หลวงปู่ปลุกเสกเพื่อแจกญาติโยม
อ๋อ
สองเหรียญนะครับไว้แจกญาติโยม
อ๋อสองเหรียญเนี่ยนะครับหลวงพี่อืม แล้วปลัดขิกนี่ก็จะเป็นรุ่น199ที่เขานิยม
แล้วแต่ครับมัน เล่นตัวใหญ่ก็ได้ตัวเล็กก็ได้
อ๋อ อืม
แต่สมัยก่อนมันจะเป็นเขาเรียก ใช้ไม้กระปังหาในการทำ
อืมแต่ก่อนไม้กระบังหาครับหลวงพี่
ใช่แต่พอตอนนี้เอาไม้กระบังหามาทำไม่ได้แล้วเป็นไม้ขึ้นทะเบียน
อ๋อมันเป็นขึ้นทะเบียนด้วยนะครับ
เป็นไม้ขึ้นทะเบียนเขาเอามาทำไม่ได้เดี๋ยววัดจะมีปัญหา
อืม อ๋อ แต่ว่าหลวงปู่อีนี่ก็จะเด่นเรื่องปลัดขิกใช่ไหมหลวงพี่
ใช่
อืม
ส่วนไม่อย่างคือเป็นพวกเสื้อยัน
อ๋อเสื้อยันนะ
เมื่อก่อน
อ๋ออันนี้ก็จะมีเสื้อยันนะครับผมแล้วก็เป็นมีผ้ายันก็มี
ใช่
อ๋อครับหลวงพี่ เสื้อยันนี่ก็จะมีตัวทิศต่างๆนะครับอืม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวรูปยันนะครับก็จะเป็นบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับมีทิศตะวันออกออกเฉียงเหนือทิศใต้นะครับผมแล้วก็จะมีอักขระที่ได้กำหนดไว้นะครับซึ่งตรงเนี้ย นอกจากตัวพระเครื่องแล้วก็ยังมีตัวรูปภาพของหลวงปู่อีนะครับอันนี้200 บาท เนี่ยนะครับผม อันนี้ก็200ก็จะเป็นหลวงพ่ออีที่ มีเห็นชัดมากขึ้นในของใบหน้านะครับอันนี้ก็250 บาท ก็ถือว่าราคาที่เช่าที่ไม่แพงมากครับสำหรับวัดที่เนี่ยครับผม อันนี้ก็250 บาทก็เป็น ภาพใหญ่เลยนะครับผม ส่วนใครที่สนใจผ้ายันหรือว่าอยากจะแขวนไว้ในรถก็จะมีแบบ ตัวอักขระอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นแขวนไว้ในรถได้อย่างเงี้ยนะครับผม อันอื่นก็จะมีตัวหลวงปู่อีเป็นภาพอย่างเงี้ยนะครับ ขณะที่รูปหล่อนะครับก็จะมีขนาด9นิ้วนะครับราคา 9,000 นะครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้รูปหล่อของหลวงปู่อีครับแล้วก็รูป3นิ้วเนี่ยราคา เนี่ยนะครับผมตามนี้นะครับ ส่วนผ้ายันเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบ เรื่องยันนะครับด้านในก็จะเห็นผ้ายันเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีตัวผ้ายันนะครับ ก็จะเห็นอักขระโบราณที่หลวงปู่อีเคยจารไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกตู้ครับที่จำหน่ายเหรียญแล้วก็มี เหรียญเกี่ยวกับ เนี่ยนะครับผม ขณะที่พระยอดธงนะครับด้านบนเนี่ยนะครับ หรือเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับก็จะมีอยู่ด้านนี้ที่ ดูเหมือนสร้างร่วมกับกองทหารเรือนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีพระเจ้าตากสินด้านนี้นะครับที่เป็นองค์หล่อนะครับ อันนี้ผมจะพามาดูใกล้ๆครับสำหรับปลัดขิกที่ หลวงปู่อีจารนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวต้นแบบนะครับก็จะมีด้านหน้าหัวเนี่ยก็จะมีอักขระอยู่ด้านบนนะครับผมส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมีอย่างนี้นะครับ ตัวด้านบนก็จะมีอยู่ขณะที่ด้านบน ตัวตรงเนี่ยนะครับก็จะมีพื้นที่เยอะสุดแล้วก็จะมีอักขระเนี่ยเขียนจารไว้อยู่อย่างเงี้ยนะครับผม นะครับก็จะมี ลายอักขระตลอดตัวของปลัดขิกนะครับผม เดี๋ยวผมวนให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านนี้ก็จะมีเหมือนกันครับก็จะเป็นอักขระที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ละทิศทางนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของปลัดของหลวงปู่อีที่เน้นด้านการค้าขายนะครับผม พอเราออกมาจากวิหารหลวงปู่อีด้านขวามือครับก็จะมีขันน้ำมนต์เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ขันน้ำมนต์ที่อยู่ด้านนี้นะครับผม เนี่ยนะครับก็จะเป็นน้ำมนต์สามารถมาลดน้ำอะไรได้ก็จะมีขันให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถนำขวดมาตักได้ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผม เนี่ยนะครับ ผมก็ตักนิดนึงแล้วก็โปะหัวซะหน่อยดีกว่าครับ ขณะที่ด้านบนเจดีย์100 ปีเนี่ยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่อีครับแล้วก็รอยพระพุทธบาทด้านบนเนี่ยนะครับ
เนี่ยกันเห็นน้ำให้ด้วย น้ำเยอะเนี่ย
ตรงนี้คือรอยพระพุทธบาทด้านบนแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์
แท็ก
ที่โชว์เกี่ยวกับเรื่อง
ดำใส่แบบนี้เนี่ย
ของ
แบบนี้
พระด้านบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นพระเครื่องที่หลวงปู่อีท่านเคยสร้างไว้นะครับผมอันนี้ก็ เป็นรูปเหมือนรุ่นปี 2508
ตรงที่มีตอนที่หาท้ายวันจะมาไม่มี
เนี่ยนะครับผม
ปีกที่หาก่อนครับ
ครับการมาวัดหลวงปู่อีที่วัดสัตหีบเนี่ยนะครับผมนอกจากที่เราจะมาไหว้หลวงปู่อีแล้วเราสามารถไปเที่ยวในย่านนี้ได้ครับอันข้างหน้าเราก็คือแผนที่ครับซึ่งเราตอนนี้ เราอยู่ที่วัดหลวงปู่อีตรงนี้นะครับผม เราสามารถไปที่ศาลและพิพิธภัณฑ์เสด็จเตี่ยนะครับกรมหลวงชุมพรกองทัพเรือได้นะครับผม แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็เป็นอ่าวเตยงามครับสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวทะเลต่อนะครับผมเนี่ยครับก็มีศาลเสด็จเตี่ยเขาแหลมปู่เจ้านะครับผมตรงนี้ก็มีหาดสอเนี่ยครับด้านบนนี่ เนี่ยนะครับแล้วก็มีศูนย์อนุรักษ์พันเต่ากองทัพเรือตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพื้นที่เที่ยวใกล้ๆเคียงนะครับสำหรับใครชอบตีกอล์ฟอะไรก็จะมีอยู่ด้านบนนะครับศูนย์พัฒนากีฬาราชนาวี ภูตาหลวงนะครับผมและแต่ว่าใครจะวกเข้าไปในส่วนของแถบพัทยาหน่อยก็จะมีพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์เนี่ยนะครับ แล้วก็วัดญาณสังวรารามนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เที่ยวรอบๆวัดสัตหีบของหลวงปู่อีนะครับผม